ก็เลยเป็นเหตุให้ภัยอย่างที่สามอมนุษยภัย ภัยอันเกิดจากภูตผีปีศาจสัตว์ป่าสัตว์ร้าย เข้ามา กินซากศพก่อน ติดใจในความอร่อยอร่อยของเนื้อมนุษย์ ก็ลองกิน ศพที่ตายใหม่ๆจากศพที่ตายใหม่กินกำลังเจ็บป่วยอยู่ พอกินอยู่ก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นก็ มองมาหาคนที่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยแต่อ่อนแอ <laughs> ที่มีภูมิคุ้มกันน้อยก็เดือดร้อนกันไปทุกหย่อมย่ากษัตริย์ลิชวีซึ่งปกครองอยู่ ก็ต้องหาวิธีป้องกันในฐานะที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ ก็ไปเชิญครูทั้งหกปุรณกัสสปะอาชิตะเกสกัมพลนิครนนาตบุตรปกุทะกัจจนะสนชัยเวรัตบุตรมัคคลิโคสาร ทุกอาจารย์ สุดปัญญา ที่จะแก้ไขได้เทศไปก็ โหมกระหน่ำซ้ำเติมทั้งสามอย่าง ซากศพก็ตายมากขึ้นจนที่สุด ชาวไพศาลีก็ต้องมาตีเกราะเคาะระฆัง เรียกร้องให้กษัตริย์ลิชวีทุกพระองค์ ได้ตรวจถึง จริยวัตรขัตติยประเพณี ว่ามีพระองค์ใด ที่ผิดเพี้ยนขัตติยประเพณีไหมกษัตริย์ก็ ตรวจแล้วไม่มี ก็หาทางออกไม่ได้หาทางไปไม่เห็น เป็นความโชคดีว่าท่านมหาลิเนี่ย ท่านเคยไปเรียนที่ตกศิลา นู่นนะครับแคว้นคันธารราชปัจจุบันประเทศปากีสถานครับ อยู่ที่นู่น แล้วก็มีสหายรักก็คือพันธุละคนกุสินาราที่เล่าให้ฟังวันก่อน และก็เจ้าชายประเสนทิต่อมาก็ได้เสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้าประเสนทิโกศล ฉะนั้นก็มีความสนิทสนม กัน และก็ปรากฏว่าด้วยความ รำอันเป็นเลิศ การขับร้อง อันเป็นเลิศของอัมพปาลี ก็เป็นสิ่งดึงดูดพระทัยของพระเจ้าพิมพิสารณขณะนั้นนะครับ ให้ชอบอกชอบใจก็มักจะมาที่แคว้นวัชชีเพราะข้ามแม่น้ำมาก็เจอกันละ ก็เลยทำให้มีความสนิทสนมกับพระเจ้าพิมพิสารไปด้วยท่านมหาลิเนี่ย ก็ได้ทราบว่าคนละฝั่งแม่น้ำคงคาเนี่ย ฝั่งนี้เป็นแคว้นมคธ อยู่กันอย่างสุขเกษมสำราญ ข้าวกล้านาน้ำอุดมสมบูรณ์ ผู้คนร่าเริงหรรษากันทั่วหน้า ส่วนแคว้นวัชชีภัยสามอย่าง ทุพพิกภัยอหิวาตกภัยและอมนุสภัยเล่นงานกันงอมพลามเลย ก็เลยกราบทูลกษัตริย์ลิจฉวีว่าที่แคว้นมคธเนี่ยก็ทราบจากพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเพราะพระเจ้าพิมพิสารบรรลุโสดาบัน ว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นั่น ชาวมคธรัฐสุขเกษมสำราญ เมื่อครูทั้งหกช่วยอะไรไม่ได้แม้แคว้นเราจะไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใสพุทธศาสนา ก็เชื่อว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระสมณโคดม น่าจะเมตตาต่อชาววัชชี ก็เลยถูกแต่งตั้ง ให้เป็นราชทูตเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบนยอดเขาคิชฌกูฏเลย พระพุทธองค์ก็เป็นนัก เขาเรียกว่านักการเมือง ทำการเมืองเป็น เพราะอะไรจึงทำเป็นเพราะพระองค์จบสิบแปดศาสตร์มาแล้ว สิบแปดศาสตร์ที่จบมาก็เพื่อการปกครองโดยเฉพาะ ฉะนั้นพระองค์จึงเข้าใจเลยเย่ อยู่ที่โน่นมีศาสดามหาวีระ ถ้าเราบุ่มบามไปเลยเนี่ย ความโกรธความเกลียดความเครียดแค้นมันไม่เข้าใครออกใครนะ แม้เขาจะทำอะไรเราไม่ได้แต่สาวกเราล่ะ กษัตริย์ลิจฉวีก็มีตั้ง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด พระองค์ พระทัยจะเลื่อมใสหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ก็เลยได้ตรัสกับมหาลิว่า เราได้มาอยู่มคธรัฐ ด้วยพระราชศรัทธาของพระเจ้าพิมพิสาร ขอท่านมหาลิเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลพระองค์ให้ทราบก่อน มหาลิก็ง่ายอยู่แล้วเพราะสนิทสนมกับพระเจ้าพิมพิสารก็เข้าไปกราบทูลเรื่องราวให้ฟังพระเจ้าพิมพิสารก็ทราบว่าโอ้โห เหตุเพศภัยเกิดกับไพศาลีเมืองที่เรารักมากรีบเข้ากราบทูลพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ขอพระองค์ได้โปรดด้วยเถิดสงสารชาววัชชี แต่ก่อนพระองค์จะเสด็จเนี่ยข้าพระองค์จะทรงเสด็จอย่างสมพระเกียรติครับ เรียกว่าเตรียมไพร่พลจตุรงคเสนาปรับทางครับ จากวัดเวฬุวันจนถึงฝั่งแม่น้ำคงคาเจ็ดโยชน์ มันน่าอัศจรรย์ไหมล่ะครับ อันนี้คือมันมีปรากฏ ในพระไตรปิฎกว่าเจ็ดโยชน์ หนึ่งโยชน์คือสิบหกกิโลเมตรถ้านับการความยาวปัจจุบันเรียกเป็นกิโลเมตร เจ็ดคูณสิบหกเป็นร้อยสิบสอง ยังหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรเท่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเราอย่าได้ไปคิดว่าโอ้ยเรื่องราวมันนมนานมาแล้ว มันนานที่ไหนครับแผ่นดินไม่ได้ยืดออกหดเข้าเลยนะมันยังเท่าเดิมอยู่ หนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรเท่าเดิมนะ ปราบถนนอย่างสม่ำเสมอราบเรียบสองข้างทางประดับประดาด้วยธงชัยธงแผ่นผ้าไพร่ฟ้าประชาชนมคธรัฐออกมาสองข้างทาง นึกดูเวลาในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์เสด็จ คนออกมาแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ มหาลิเห็นการเตรียมการส่งเสด็จยิ่งใหญ่อลังการป่านนั้นอยู่ไม่ไหวแล้วครับนึกถึง แผ่นดินตอนนั้นวัดชีธรรมยังไม่เกิดนะครับ ของกษัตริย์ริชวี เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด พระองค์ตอนนั้นยังมีความคิดเป็นปัจเจกคือต่างคนต่างคิดจึงไม่สามารถระงับภัยอะไรได้นะ ขึ้นก็จะแข็งแรง ดังนั้นกิจกรรมทุกอย่าง เราต้องสามัคคีตั้งแต่ภายในก่อน เพราะว่าสามัคคีภายในก็คือภายในตัวเราก่อน เราจะทำกิจใดๆกายกับใจอย่าค้านกันเองครับ <laughs> กายจะทำอยู่แต่ใจแม่ไปทำทำไมวะเนี่ย มันของใครวะเนี่ยแบบนี้งานจะเหนื่อยมากเลยครับ เพราะว่าใจมันไม่ทำ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเมื่อใดใจมันพร้อมครับ ร่างกายอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าความฮึดเนี่ยอย่างหลวงพี่ สอนชัยหลวงพี่ ธรรมรงค์ออกเหล็กได้ทั้งวันผมก็ดูทุกวันหลวงพ่อสุดตาเนี่ยอายุแปดสิบครับ ถือเครื่องไม้เครื่องมือพอไปทำวัดโอ้โหกว่าจะลุกได้ กี่ด็อกเตอร์สมบูรณ์ก็ดูแลพฤกษชาติของตนเองเนี่ยนี่คือถ้ามัน สามัคคีภายในก็คือกายกับใจมันพร้อมจะทำครับ มันก็จะมีความสุข นอกนั้นก็เป็นสามัคคีภายนอกคือเราทั้งหลายเนี่ยครับ อยู่กันอย่างพี่ดีกันอย่างน้องปองดองกันอย่างญาติ ผมก็พูดกับท่านมหาสุชาติเสมอว่า พี่น้องเราที่นั่งอยู่ผมห่วงทุกคนนะ ห่วงทุกคนจนถึงแม่ชีจิตอาสาห่วงทุกคนห่วงเรื่องสุขภาพห่วงเรื่องความเป็นอยู่ เพราะเราอยู่คนเดียวไม่ได้ในโลกใบนี้ทุกคนคือ สำคัญหมดอาจจะแตกต่างโดยภาระหน้าที่ เคยยกตัวอย่างเรื่องร่างกายให้ฟัง นิ้วก้อยเราก็ตัดทิ้งไม่ได้นะ อาจจะดูเอ๊ะงานของนิ้วก้อยคืออะไรอันนี้แย่จมูกครับแย่หู <laughs> มันก็ยังดีมีประโยชน์อยู่ใช่ไหมถ้าเราตัดว่าเราจะเอานิ้วที่ไหนมาแย่ มันก็เหมือนกันนะถ้าตัดทิ้งไม่ได้ สำคัญหมดทุกภาระหน้าที่จึงเป็นองค์ประกอบของตัวเรา ถ้าเราออกมาแล้วมันก็ไม่ครบอ่ะ มันก็ไม่ครบ จะไปบอกว่าเราดีเราเด่นเราสำคัญกว่า ใครอื่นไม่ได้ขาดไม่ได้ นะครับ ครบนะครับ มหานครไพศาลี เมืองมหาเจดีย์งามสง่า เมืองสมบูรณ์เสาอโศกศิลา เมืองวัดป่ามหาวันอันรื่นรม เมืองวัดชีธรรมล้ำเลิศ เมืองกำเนิดภิกษุณีองค์ปฐม เมืองปรงอายุสังขารพระสมณโคดม เมืองชื่นชมราชาสามัคคี เมืองตรัสสอนรัตนสูตร เมืองพิสูจน์บ่อมุรธาพิเศษศรี เมืองนาฏยำระบำอัมพปาลี เมืองปฐพีงามเยี่ยมเทียมเทพวิมาน เมืองสังคายนาครั้งสองต้องปรากฏ เมืองนักพจน์แก้ผ้าน่าสงสาร เมืองปัจฉิมพรรษาการ เมืองตำนานบ้านแตกแหลกสามัคคี ครบหมดนะที่ผมอธิบายมาเนี่ย ก็คือเป็นฉบับพอประมาณ ให้ได้เข้าใจ ทีนี้มาดูวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งณขณะนี้ครับ มันก็สอดคล้องกัน ผมจึงกล้าพูด ว่าผมได้รู้ได้เข้าใจในหลายๆอย่าง ที่นครไพศาลีก็คือ เรื่องของโรคห่าลงเมือง เรื่องของโรคห่าลงเมืองเนี่ย เกิดก่อนที่พระพุทธเจ้าจะไปทำพรรษาไพศาลีนะครับ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ยังไม่ถึง ปีครับ พระพุทธเจ้าตรัสรู้วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนหก แสดงปฐมเทศนาวันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนแปด มาแสดงโอวาทปาติโมกข์วันเพ็ญสิบห้าค่ำเดือนสาม อันนี้ก็คือ ผ่านมาได้ แค่ เก้าเดือน ผ่านมาได้แค่เก้าเดือน ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ได้อยู่จำพรรษา ที่วัดเวฬุวัน ที่พระเจ้าพิมพิสารได้ถวาย พอออกพรรษาแล้วครับ ก็เกิดเหตุการณ์ ในในพรรษาอยู่ด้วยซ้ำครับ ในพรรษาเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์ เขาเรียกว่าเกิดทุพพิกภัยก่อน ทุพพิกภัย ภัยอันเกิดจาก ความแห้งแล้ง ฟ้าฝนมันไม่ตก เพราะว่าเริ่มตั้งแต่พฤษภาเลยครับ ฝนควรจะตก มันไม่ตก ข้าวปลานาน้ำก็ทำไม่ได้ ประชาชนก็อัตคัดขัดสน อดอยากหิวโหย ก็มีการล้มตาย เพราะอดอยากหิวโหย แรกๆก็ พอที่จะเก็บศพกันได้ นานเข้านานเข้า ก็ไม่มีทุนไม่มี ฟืนไม่มี ทรัพย์ ที่จะดูแลกันก็ทิ้ง พอทิ้ง ภัยที่สองก็ตามมา คืออหิวาตกภัย หรือโรคห่าโรงเมืองไวรัสนี่แหละครับ ฉะนั้นทำไมเรียกว่าอหิวา ตะ ต้องเรียกว่าอหิวาตะ วันก่อนหลวงพ่อได้แปลให้เราฟังแล้วอหิแปลว่างู วาตะแปลว่าลม ถ้าเชื้อนี้มันเข้าแล้ว มันไปไวดังกับพิษของงู <laughs> ฉะนั้นงูเห่างูจงอางงูแมวเซา ถ้า เชตวันก็งูอินเดียนเกรกใช่ไหม <laughs> กัดเข้าไปก็วิ่งปุ๊ดมันไปไวฉะนั้นเราเวลาดูพายุทอร์นาโด เขาจะบอกเลยว่าความเร็วของลมเท่านั้นเท่านี้เนี่ยครับมันไปไวดังลม โรคตัวเนี้ยพิษมันไปไวดังลม เชื้อปัจจุบันไวรัสไนทีนเนี่ยมันก็วิ่งสู่ปอด <laughs> วิ่งสู่ปอด วิ่งสู่ปอดคนก็เลยตายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็เลยเป็นเหตุให้ภัยอย่างที่สามอมนุษยภัย ภัยอันเกิดจากภูตผีปีศาจสัตว์ป่าสัตว์ร้าย เข้ามา กินซากศพก่อน ติดใจในความอร่อยอร่อยของเนื้อมนุษย์ ก็ลองกิน ศพที่ตายใหม่ๆจากศพที่ตายใหม่กินกำลังเจ็บป่วยอยู่ พอกินเจ็บก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นก็ มองมาหาคนที่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องป่วยแล้วแต่อ่อนแอ <laughs> ที่มีภูมิคุ้มกันน้อยก็เดือดร้อนกันไปทุกหย่อมย่า กษัตริย์ลิจฉวีซึ่งปกครองอยู่ ก็ต้องหาวิธีป้องกันในฐานะที่เป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะครับ ก็ไปเชิญครูทั้งหกปุรณกัสสปะอาชิตะเกสกัมพลนิครนนาตบุตรปกุทะกัจจนะสนชัยเวรตบุตรมัคคลิโคสาร ทุกอาจารย์ สุดปัญญา ที่จะแก้ไขได้เทศไปก็ โหมกระหน่ำซ้ำเติมทั้งสามอย่าง ซากศพก็ตายมากขึ้นจนที่สุด ชาวไผ่สาลีก็ต้องมาตีเกราะเคาะระฆัง เรียกร้องให้กษัตริย์ลิจฉวีทุกพระองค์ ได้ตรวจถึง จริยวัตรขัตติยประเพณี ว่ามีพระองค์ใด ที่ผิดเพี้ยนขัตติยประเพณีไหมพระสารีก็ ตรวจแล้วไม่มี ก็หาทางออกไม่ได้หาทางไปไม่เห็น เป็นความโชคดีว่าท่านมหาลิเนี่ย ท่านเคยไปเรียนที่ตกศิลา นู่นนะครับแคว้นคันธารราชปัจจุบันประเทศปากีสถานครับ อยู่ที่นู่น แล้วก็มีสหายรักก็คือพันธุละคนกุสินาราที่เล่าให้ฟังวันก่อน และก็เจ้าชายประเสนทิต่อมาก็ได้เสวยราชสมบัติเป็นพระเจ้าประเสนทิโกศล ฉะนั้นก็มีความสนิทสนม กัน และก็ปรากฏว่าด้วยความ รำอันเป็นเลิศ การขับร้อง อันเป็นเลิศของอัมพปาลี ก็เป็นสิ่งดึงดูดพระทัยของพระเจ้าพิมพิสารณขณะนั้นนะครับ ให้ชอบอกชอบใจก็มักจะมาที่แคว้นวัชชีเพราะข้ามแม่น้ำมาก็เจอกันละ ก็เลยทำให้มีความสนิทสนมกับพระเจ้าพิมพิสารไปด้วยท่านมหาลิเนี่ย ก็ได้ทราบว่าคนละฝั่งแม่น้ำคงคาเนี่ย ฝั่งนี้เป็นแคว้นมคธ อยู่กันอย่างสุขเกษมสำราญ ข้าวกล้านาน้ำอุดมสมบูรณ์ ผู้คนร่าเริงหรรษากันทั่วหน้า ส่วนแคว้นวัชชีภัยสามอย่าง ทุพพิกภัยอหิวาตกภัยและอมนุสภัยเล่นงานกันงอมพลามเลย ก็เลยกราบทูลกษัตริย์ลิจฉวีว่าที่แคว้นมคธเนี่ยก็ทราบจากพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหมเพราะพระเจ้าพิมพิสารบรรลุโสดาบัน ว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่นั่น ชาวมคธรัฐสุขเกษมสำราญ เมื่อครูทั้งหกช่วยอะไรไม่ได้แม้แคว้นเราจะไม่ได้ศรัทธาเลื่อมใสพุทธศาสนา ก็เชื่อว่าพระมหากรุณาธิคุณของพระสมณโคดม น่าจะเมตตาต่อชาววัชชี ก็เลยถูกแต่งตั้ง ให้เป็นราชทูตเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าบนยอดเขาคิชกูฏเลย พระพุทธองค์ก็เป็นนัก เขาเรียกว่านักการเมือง ทำการเมืองเป็น เพราะอะไรจึงทำเป็นเพราะพระองค์จบสิบแปดศาสตร์มาแล้ว สิบแปดศาสตร์ที่จบมาก็เพื่อการปกครองโดยเฉพาะ ฉะนั้นพระองค์จึงเข้าใจเลยเย่ อยู่ที่โน่นมีศาสดามหาวีระ ถ้าเราบุ่มบามไปเลยเนี่ย ความโกรธความเกลียดความเครียดแค้นมันไม่เข้าใครออกใครนะ แม้เขาจะทำอะไรเราไม่ได้แต่สาวกเราล่ะ กษัตริย์ลิจฉวีก็มีตั้ง เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด พระองค์ พระไทยจะเลื่อมใสหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ก็เลยได้ตรัสกับมหาลิว่า เราได้มาอยู่มคธรัฐ ด้วยพระราชศรัทธาของพระเจ้าพิมพิสาร ขอท่านมหาลิเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสารกราบทูลพระองค์ให้ทราบก่อน มหาลิก็ง่ายอยู่แล้วเพราะสนิทสนมกับพระเจ้าพิมพิสารก็เข้าไปกราบทูลเรื่องราวให้ฟังพระเจ้าพิมพิสารก็ทราบว่าโอ้โห เหตุเพศภัยเกิดกับไพศาลีเมืองที่เรารักมากรีบเข้ากราบทูลพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ขอพระองค์ได้โปรดด้วยเถิดสงสารชาววัชชี แต่ก่อนพระองค์จะเสด็จเนี่ยข้าพระองค์จะทรงเสด็จอย่างสมพระเกียรติครับ เรียกว่าเตรียมไพร่พลจตุรงคเสนาปรับทางครับ จากวัดเวฬุวันจนถึงฝั่งแม่น้ำคงคาเจ็ดโยชน์ มันน่าอัศจรรย์ไหมล่ะครับ อันนี้คือมันมีปรากฏ ในพระไตรปิฎกว่าเจ็ดโยชน์ หนึ่งโยชน์คือสิบหกกิโลเมตรถ้านับการความยาวปัจจุบันเรียกเป็นกิโลเมตร เจ็ดคูณสิบหกเป็นร้อยสิบสอง ยังร้อยสิบสองกิโลเมตรเท่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเราอย่าได้ไปคิดว่าโอ้ยเรื่องราวมันนมนานมาแล้ว มันนานที่ไหนครับแผ่นดินไม่ได้ยืดออกหดเข้าเลยนะมันยังเท่าเดิมอยู่ หนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรเท่าเดิมนะ ปราบถนนอย่างสม่ำเสมอราบเรียบสองข้างทางประดับประดาด้วยธงชัยธงแผ่นผ้าไพร่ฟ้าประชาชนมคธรัฐออกมาสองข้างทาง นึกดูเวลาในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์เสด็จ คนออกมาแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ มหาลิเห็นการเตรียมการส่งเสด็จยิ่งใหญ่อลังการปานนั้นอยู่ไม่ไหวแล้วครับนึกถึง แผ่นดินตอนนั้นวัดชีธรรมยังไม่เกิดนะครับ ของกษัตริย์ลิชวี เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ด พระองค์ตอนนั้นยังมีความคิดเป็นปัจเจกคือต่างคนต่างคิดจึงไม่สามารถระงับภัยอะไรได้นะครับ <laughs> เราก็จะได้ทราบนะครับ ถ้าตราบใดไม่พร้อมเพรียงยากครับ ทีนี้ก็ รีบกลับครับ กรุงไวสาลี กราบทูลกษัตริย์เดียวโอ้โหกษัตริย์พิมพิสารพระองค์เดียวนะศรัทธาพระเจ้ายิ่งใหญ่มากเลยนะประดับประดาสองข้างทางอย่างอลังการประชาชน ชาวมคธรัฐออกมาส่งพระพุทธเจ้าถ้าพระองค์มาบ้านเราเงียบฉี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่อายเขานะ ก็เลยต้องเตือนครับกำลังกำลังคนครับ เตรียมวัดป่ามหาวันเอาไว้ให้พระเจ้าประทับ ปรับถนนจากไพศาลี มาถึงอาเจลคาเรียกว่าท่าน้ำฝั่งทางโน้น อาเจลกคาจะฝั่งทางโน้น สามโยชน์ครับ หนึ่งโยชน์คือสิบหกกิโลเมตร สามโยชน์คือสี่สิบแปดกิโลเมตรเท่าเดิมเหมือนกันครับ เท่าเดิมก็มารอรับเสด็จพระเจ้า พอมาถึง หมู่บ้านปัตตลิคาม พระเจ้าพิมพิสารให้ช่างต่อเรืออีกครับให้เพียงพอกับ การข้ามคงคาพระพุทธองค์กับสงฆ์ตามเสด็จห้าร้อยนะครับไม่ใช่ไปพระองค์เดียวนะ และจะเตรียมการส่งเสด็จพระเจ้าพิมพิสารลงไปแม่น้ำคงคาจนถึงพระศอครับ เกาะกาบเรือพุทธเจ้า กราบทูลว่าเมื่อพระองค์ระงับ ภัยพิบัติทั้งสามที่วัดชีเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เสด็จกลับพระนคร พระเจ้า ถึงกลางแม่น้ำคงคามองดูนภาอากาศ หมู่เมฆาทั้งหลายไหลมารวมกัน กลายเป็นฝนหาใหญ่ซัดลงครับทางฝั่งแคว้นวัชี บรรดาซากศพที่มันเน่าเต็มอยู่ ไหลครับน้ำหลากพัดลงแม่น้ำคงคา ตอนนั้นผมยังไม่เห็นคงคา ผม ศึกษาเรื่องนี้อยู่ประเทศไทย เพราะว่าบ้านเราเมืองเราโดยเฉพาะแถบทางภาคอีสานเนี่ยมีมีบุญเบิกบ้านเราก็จะเทศเรื่องนี้แต่เราก็เทศไปงงไปนะโอ้ศพคนเป็นทั้งเมืองมันไหลกงกงกา งงกาเนี่ยเน่าเหมือนปลาร้าในไหหรือเปล่าวะเนี่ยจะขี้ ไปเรื่อย เพราะเราไม่เห็น พอเราได้ไปเห็นแม่น้ำคงคาจริงๆเนี่ยโอ้โหตรงนั้นมันกว้างตั้งเป็นสิบกิโลเมตรนี่ครับ ความกว้างนะ <laughs> โอ้มีหน้าแล้วก็มีปลาใหญ่อย่างที่ว่าเนี่ยลงมาก็กินเอากินเอาเอาเนี่ยปลาก็อุดมสมบูรณ์เลยนะเป็นการได้อาหารเพิ่ม แล้วก็ยังไหลในน้ำมันไหลตลอดนะครับไม่ใช่น้ำนิ่งไหลลงสู่มหาสมุทรนู่นครับ เข้าใจหมดเลย พอพระองค์ขึ้นไปก็เหมือนหนึ่งพระพิรุณเทพ ได้มาทำการเก็บกวาด ผืนปฐพีไพศาลีแคว้นวจีให้สะอาดรองรับฝ่าพระบาทพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันต์พุทธองค์ก็ให้อานนท์เรียนเอารัตนสูตรเนี่ยครับ ยังกินจีวิตังอิทวาหุลังวาส่วนยานีข้างหน้า แล้วก็หลายๆบท <laughs> นั่นเป็นการ เอามาเติม ก็ทำอยู่เจ็ดวัน ก็ปรากฏว่าความสงบ เรียบร้อยก็กลับคืนมา พระองค์ก็รีบกลับนะครับไม่ได้อยู่ เพราะไม่ประสงค์จะให้ศาสดามหาวีระอึดอัดพระทัย กลับมาพอมาถึงแม่น้ำคงคาหมู่พญานาคฉะนั้น ในรัตนสูตรสามวรรคสุดท้ายยานีทภูตานิอันนี้ไม่ใช่พุทธเจ้า เป็น ท้าวสักกะเทวราชครับ กล่าวสรรเสริญ คุณพระรัตนตรัยยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตาลิเกตถาคตัง อันนี้ไม่ใช่พระเจ้า เป็นของเทวดาเพราะเทวดาเมื่อเห็นอานุภาพคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ก็เลยกำชับเข้าไปอีก ด้วยเดชของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่หมู่ทวยเทพเทวดาได้กราบไหว้อยู่ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ชาววัดชีเถิดได้เห็น พลังอานุภาพของพระรัตนตรัยที่พระเจ้าและหมู่สงฆ์ได้ทำเนี่ยก็กล่าวสำทับพอมาถึงแม่น้ำคงคาหมู่พญานาคมารอครับ โอ้เทวดาก็ได้ไหว้แล้วมนุษย์ก็ได้ไหว้แล้วเหล่านาคยังไม่ได้ไหว้ก็อาราธนาพระเจ้าลงไปสู่ นาคพิภพอีกครับแล้วค่อยมาอยู่ ที่วัดเวฬุวันต่ออันนี้ก็เล่าให้พวกเราทราบที่มาที่ไป ฉะนั้นพุทธภูมิศึกษาวันนี้ ว่าด้วย โรคหาลงเมืองอหิวาตกโรค กับนครไพศาลี ก็คงสมควร แก่กาลเวลาขอความสุขความสวัสดีความเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง มีศรัทธาที่มั่นคง มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย อย่างไม่หวั่นไหว เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นพรอันประเสริฐ ที่จะ คุ้มครองรักษาพระคุณเจ้าทุกรูปแม่ชีทุกท่านญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจสดับรับฟัง จะได้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมมโนรสปรารถนาทุกรูปทุกท่านทุกคนเทอญ